นี่ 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 นี่
เดี๋ยวของข่อยเอาตัวพี้ก่อน
บ่เป็นหยังดอก มาพี่น้องมาเบิ่งนี่ นี่ เอา
ใส่มัน
เอา เบิ่งพี่น้อง ใส่ปลาค่อ เอา ครับ นี่ อันนี้ของพี่อ้ายเด้อ อันนี้ของพี่อ้าย อันนี้ของผมเด้อ นี่ ห้ามเด้อ นี่
ตัวใดใส่ก่อนกินตัวนั้นน่ะเนาะ
เพิ่นเอาลวกคือกัน เอา หยิบของเพิ่นก่อน <laughs> เพิ่นยังว่าห้ามของไผของมันเด้อเพิ่นนะ
โอ้ย
เอาของเพิ่นก่อน โอ้ เป็นจั่งใด
แซ่บ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับ พ้อกับผมอีแอบแสบนะครับ มื้อนี้มาลวกจิ้มเนาะ
มาลวกจิ้มปลาค่อใหญ่พี่น้อง
ปลาค่อ ปลาค่อนา
ปลาค่อนาบ้านเฮาเนี่ย
บ้านๆนี่เนาะ อันนี้ปลาค่อนาพี่น้อง
ปลาค่อนา
ได้มาสองตัว ตัวนี้จัดการมาแล้วพี่น้อง
เสียดมาแล้วพี่น้อง
แล้วตัวนี้ก็
ตัวนี้ก็
นี่
เสียดมาแล้วพี่น้อง
เอามาแบบลวกจิ้มสดๆเป็นๆ
แบบลวกจิ้มสดๆเลยพี่น้อง เนี่ย
มา มา พี่ไอ้
โอ้
จัด เอามา จัดปลาค่อพี่ไอ้นะครับ ปลาค่อพี่ไอ้
เอามาแกะคาวก่อนเว้ย
เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งนี่ นี่ นี่ มีไส้มีพุงพร้อมได้พี่น้อง นี่ นี่ สองตัว ตัวนี้มีไข่พร้อม นี่ นี่
ไข่ก็มีพี่น้อง
เอา พี่ไอ้ย่านบ่ได้แก้คาว
นี่พี่น้อง
โอ้ เอา แต่ก่อนที่แซ่บ ตัวนี้มันก็ต้องมีแก้คาวแม่นบ่
แก้คาวนี่จักหน่อย
โอ้ คักคัก เอา เขาว่าแก้คาวแล้วกินหยังก็แซ่บ อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ
แก้คาวก่อนจักหน่อย
บ้านเฮาเนาะ คันแม่นได้แก้ได้เปียกเนี่ย มันก็กินหยังก็แฮงแซ่บไปเลยเนาะ
เออ
อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ เอาลุยเลยเจ้า น้ำกำลังเดือดๆเนี่ย
โอ้ย น้ำ
ขออนุญาตด้วยครับผม อุ้ย
ว้าย
โอ้ บังเช็ดปาก
พี่น้อง จุ่ม
กูจะไปจุ่มโดนไหล
โอ้ ก็จุ่มแน่น่ะเนาะ ให้มันออกสีขาวๆแน่จักหน่อย มันจะเป็นตาแซ่บ
โอ้
ต้องกินมันต้องจุ่มซะก่อนตัวพี่น้องเอ้ย เนี่ย
จังซี่เห็นบ่
เอ้ย ให้มันจักหน่อยแน่
โอ้ ตอนใหญ่แท้นอน
มันก็
นี่พี่น้อง
ก็ตอนใหญ่แล้วมันจะโดนพี่น้อง
น้ำจิ้มสิเป็นแจ่วบัก
จิ้ม
แจ่วบักขามเปียก
ส้มๆ
ครับ เป็นแจ่วบักขามเปียก ผมสิบ่สุกส่ำเพิ่นดอกมา
โอ้ สุกอยู่ดอก พี่น้องเอ้ย สอนออก โอ้ พี่น้อง เบิ่ง
เนื้อยังหวาน
จุ่มพี่น้อง เนี่ย ลวกสุกๆ จักหน่อยพี่น้อง
มันจังดีสดหอมๆ นะพี่น้อง กวางตุ้งไต้หวัน
โอ้
แม่บ้านมาใส่เป็นต้นเลย ยังแซ่บ
สดบ่ดีบ่
หวานเนาะ ใช่
พี่น้อง หวาน
เอา อย่าเพิ่งเหี่ยเด้อ ใส่น้ำมาไว้สดก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ กลืนนางเอือกวันหนึ่ง
เดี๋ยวกินเคี้ยวๆ แซ่บ มื้อนี้กินบ่ใส่มือปานใดพี่น้อง
เอาตามถนัดนะครับเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่ากันเด้อ โอ้ ได้หวานบ่
หวาน
นี่
น้ำจิ้ม
โอ้ เพิ่นก็ยื้อถึง
ถึงแล้วเนาะ
นี่ โอ้ เอาน้ำจิ้มขึ้นให้พี่น้องคนเมืองเนี่ย
เห็นนี่ดอกพี่น้อง โอ้ยพี่ นี่ โอ้ น้ำจิ้มก็แซ่บ
นี่ นั่นว่าแซ่บปะ นี่ได้พี่น้องจุ่มแบบนี้เนี่ย จุ่ม เออ เดี๋ยวสุกแห้งได้ตัว นี่ นี่ครับ
มะเขือเทศไหม แซ่บ ซดน้ำไหมในซดน้ำ แซ่บบ่ซดน้ำ เย็นบ่ อย่าเป่าเด้อ แซ่บเว้ย
เออ หวานดี
เอาผักใส่หลายมันน้ำมันสิบ่ฮ้อน หวานพี่น้อง จุ่มแบบปลาโดใหญ่พี่น้อง แบบปลาค่อใหญ่นี่ จุ่มโอ้เนี่ยขาวจันทร์พันธุ์ โอ้ เนี่ย
ผมกินมีแต่ปลาโดเลย ปลาโดตัว 4-5 โล
โอ้ พี่น้อง
มื้อนี้ได้ปลาค่อมาพี่น้อง แต่เนื้อมันสิแน่นคือกันเนาะ
เนื้อแน่นคือกัน โอ้
เอาลงไว้นำ เอาลงไว้นำเด้อพี่น้อง เอาลงไว้นำ จุ่มนำ เผื่อมันจุ่มบ่ทัน มัน นี่ ตัวนี้เป็นท้องปลาครับ บอกพี่อายไว้เด้อว่าท้องปลาเด้อ <laughs> อ่ะ เอาลงส่ำนั่น เดี๋ยวตัวนี้เขาก็ลวกเอา โอ้
น้ำมันสั่นฮ้อน
ไหน
น้ำมันสั่นฮ้อน
โอ้ คนใจฮ้อนกลัวแล้ว
กินผักถ่าเลยตัว
เนื้อใสๆ เลยพี่น้อง มันสุกแฮงมันบ่หวานเนี่ย นี่ต้องจุ่มให้เนื้อมันขาวๆจังซี่ นี่ โอ้ ได้การเลยว่ะ นี่ อื้อหือ เอา
เจ้าจุ่มซะ ข่อยบ่มักจุ่ม ข่อยมักเอาโต
โอ้ สลัดบ่เกินเพิ่นนั่นล่ะ
ข่อยมักจุ่มพี่น้อง เบิ่ง โอ้
แซ่บปะ อื้อหือ
เชฟกินเลย กินบ่ อย่าไปต้ม กินดิบ
เอาใส่มันหวานๆ นำแน่
มันแซ่บ แครอทของตัวมันแซ่บ
เอา แค่สั่ง
กินแครอทจัง เขาว่าผิวมันดี
โอ้ จะแม่นบ่แม่น
บ่ต้องจุ่มแล้วมัน เอาใส่อันนั้นเลย จุ่มมือจุ่มมาเจ้า ถนัดคนนั้นเนาะ
เขาเอิ้นลวกจิ้ม เอ้า จังซี่บ่ อ๋อ ถนัดคนละแนว เอาคือกันล่ะวะ แบบแกอีหลีพี่อ้ายนี่ ถนัดคนละแนว เขาเอาลงไว้เพิ่นเอ้ย ครับ นี่ เตรียมแกแม่นบ่ เอาคือกันล่ะ เอ้ย คัก
มันแซ่บเนาะ
เออ คักเนาะ มาพี่น้อง
เอาใส่ ใส่ ใส่ไว้ ตัวจุ่มต่างหาก ใส่ไผใส่มันเด้อ
โอ้ มีฮอดว่าใส่ไผใส่มันพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง รอจัก
เอาปากกามาเขียนไว้เนี่ย
พี่น้อง
เอาปากกามาเขียนไว้ดิ
เจ้าไว้เนาะ
โอ้ พี่น้องมึง
เนาะ เอาปลาก่อน มันสิบ่ทันเจ้า โอ้ หวาน ส่ำนี่พอดีเลย หวาน พี่น้อง
อื้อหือ
แซ่บกว่าต้มอะ
นี่ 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 นี่
เดี๋ยวของข่อยเอาตัวพี้ก่อน
บ่เป็นหยังดอก มาพี่น้องมาเบิ่งนี่ นี่ เอา
ใส่มัน
เอา เบิ่งพี่น้อง ใส่ปลาค่อ เอา ครับ นี่ อันนี้ของพี่อ้ายเด้อ อันนี้ของพี่อ้าย อันนี้ของผมเด้อ นี่ ห้ามเด้อ นี่
ตัวใดใส่ก่อนกินตัวนั้นน่ะเนาะ
เพิ่นเอาลวกคือกัน เอา หยิบของเพิ่นก่อน <laughs> เพิ่นยังว่าห้ามของไผของมันเด้อเพิ่นนะ
โอ้ย
เอาของเพิ่นก่อน โอ้ เป็นจั่งใด
แซ่บ
ปลามันสดมันเลยหวาน ไปละกรรไกร
ปาดนะ ปาดนะ กรรไกรอยู่ไสล่ะ
ไป ยังไว้นี่อยู่ เดี๋ยวสิให้ดอก
เอามา เอามา แกะข้าวอีกก่อนเนาะ จักหน่อยนะ บ่ทันถึงปานใดพี่น้อง
เอาผักใส่มือก่อน วางแม่ทางนี้แม่ กรรไกรคือวางไว้นี่เนาะ
ขออนุญาตเด้อพี่น้องแกะข้าวไปก่อน
โอ้
โอ้ ตัด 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 นี่ โอ้ แซ่บกว่าต้ม
เอา
เอาใส่
เอานี่ได้ปะ
น้ำก่อน
แม่นบ่ โอ้ย ลองจักสิ้นมึงน่ะ
กันเจียกมดแดงของมันไข่
โอ้ แซ่บดีเนาะ
มันแซ่บมันหวานไหม ลวกจักหน้อยพี่น้อง
อย่าต้มเด้ เดี๋ยวเพิ่นทักมาได้ซะว่าลวกจิ้ม เพิ่นว่าเดี๋ยวบ่คือบ่ต้มมาเลยเพิ่นว่าเด้
ต้มแต่ไส้เจ้าแล้ว ไส้ข่อยจะเอาขึ้น
นั่น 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 นั่น
ต้องเอาไส้ก่อนแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย
โอ้ ลวงอีกแล้ว
ของแซ่บอยู่กับผู้มัก เนี่ย เจ้าบ่มักไส้ ข่อยสิกินไส้
แม่นบ่
เออ
ข่อยบ่มักไส้บ่ โอ้
เจ้าเอาแต่ไข่มันเด้อ เจ้ามักไข่มัน
โอ้ เจ้าบ่มักไส้เพิ่นนะ อู้ อู้ เป็นจั่งใดไส้หวานบ่ ขมอำลำ เพิ่นว่าอิแอบแซบบ่มักไส้ โอ้ย เอ้า บ่มักปานใดดอกมา บ่ต้องแนม บ่ต้องแนม เอาสิแบ่งให้อยู่ดอก เอา ตัวนั้นบ่มีไข่เห็นบ่
เอาไข่จุ่มอีกก่อน ไข่มัน
เออ เอา เจ้าสิจุ่มก็จุ่มนี่ เอา เออ ข่อยพอแล้ว จุ่มด้วย
นะ
โอ้ นี่ครับ
ไข่น้อย บ่ได้ไข่ใหญ่
นี่
พี่น้อง ไข่ปลา ไข่ปลาค่อใหญ่พี่น้อง ปลาสางคัก
ๆ โอ้ อย่างมัน
มันแซ่บหอม เนี่ย ไข่มันแซ่บพี่น้อง
โอ้
อย่าง
ขอเพิ่มอรรถรสหน่อยเด้อ เที่ยวกับแต่เจ้าของเมื่อกี้ไหม
เอามาแล้ว
ลบแบบกันไกลเนี่ยบ่ได้ ขออนุญาตเด้อพี่น้อง เพิ่มอรรถรสหน่อยจักหน่อย เออ เป็นแบบนี้กินได้เบิดมื้อแล้วเนาะ
โอ้ย กินฮอด 3 ทุ่มพู้นแหล้ว
โอ้
แซ่บปานนี้
โอ้ย
แซ่บเลยพี่น้อง
เนื้อยังหวานเลยบ่ เนี่ย แบ่งไข่กับเพิ่นพี่น้อง แบ่งไข่กับพี่ใหญ่ บ่แบ่งเดี๋ยวเพิ่นสิเครียด มีเจ้าของแล้วเด้
เออ
เอาลงจักหน่อยแล้วพี่น้อง <laughs> หมายไว้เลยเด้
เห็นว่าตัดเครื่องเลยเถิน
โอ้ย เมื่อกี้คือบ่ตัด
โอ้ ตัวนั้นมันตัวน้อย
เนี่ย <laughs> คักขนาดพี่ใหญ่เนี่ย เอา โอ้
มันสิเบิดแล้ว
เนี่ย เอาให้เพิ่นอยู่ดอก
พี่น้อง แซ่บ โอ้ย พี่น้องเอ้ย
โอ้โห ถ้าพอเพิ่นกินฮอด 3 ทุ่มก็ได้ มันกินแซ่บเนาะ
โอ้ เนี่ย มันหยังมันเนี่ย
โอ้ ฮ้อน
ตัวนี้มันหยังวะ โอ้ กระดูกมันเต็มเลยเนาะ เนี่ย เนี่ย ผักมัน มันจะ เป็นหยัง
บ่ขาด
ตะเขียบบ่หมานบ่
มันบ่ขาด
ตะเขียบบ่หมาน ตะเขียบเจ้ามันบ่หมานคือของข่อยดอก
มันบ่
ถูกปะ น่ะ
เด้
โอ้ เนี่ย
ยังมีลวงมาใส่ดีแท้
บ่ลวงเลยนะ
เอ๊ะ
ก็ตะเขียบหมานเนาะ
โอ้ โอ้ คักเนาะเจ้าเนาะ นี่แต่พี่น้องเขาคอมเมนต์ เอาผักนี่ล่ะ บ่กินผักกันบ่ โอ้ เฮ้ย พุ่นนะ มา
ผักลวกบ่กิน กินแต่ผักสด
นี่แหละพี่น้องเอ้ย ต้องมีผักนำ มันยังแซ่บ
ข้อยกินผักสด สด
โอ้โห
กินแปลกๆ
ฮ้อนเนาะ
ฮ้อน
ฮ้อนอยู่คือยังปับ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 อยู่
ฮ้อนคาวเดียว โอ้ นี่พี่น้อง ลองซื้อมาเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้อง เพิ่นสิว่า โอ้ แซ่บ เพิ่นสิว่าแซ่บคัก เพิ่นสิว่า
ปลาค่อเหนียวหวานเนาะ
ปลาค่อเหนียวหวานแบบ หวานเลยพี่น้อง
เนี่ย สดน้ำมันแซ่บ
เนาะ
ว้า ขวงบ่ เฮ้ย เดี๋ยวแต่ว่าขวง <laughs> โอ้ เนื้อแม่ นี่ <laughs> หยาดเปียไม่ยังแสบเลยพี่น้อง
กินใส่พี่น้อง กินแบบ
เอาเจ้าคือบ่ฮ้อนนะ ใช่
กินอยู่ฮ่มเด้
บ่นี่แม่ เอากับปากแล้วลวกปากแม่
เชื่อบ่ใส่ เชื่อบ่
<laughs> ไม่กล้าถาม
แต่แล้ว ปล่อยมันเหาะดิ้นอยู่ ปล่อยให้ดิ้นอยู่หั่นเนาะ
เอาเสื่อง เอาเสื่อง เอาเสื่องก่อน ได้ไปใส่หนึ่งแล้ว เอาเสื่องพี่ใหญ่ก่อน บ่ต้องมาแนม
โอ้ เป็นตาแซ่บอยู่เว้ย เอารถได้คนละใส่แล้วล่ะ
เออ จั่งซั่นนะแม่ เขาจะว่าฮักหน้าบ่าว มีไข่เมื่อกี้ยังแบ่งให้อยู่ ตับขมอำลำเลยพี่น้อง
บ่แซ่บ
ขมอำลำเลย
คันเป็นผู้เฒ่าแต่เก่านี่เพิ่นบ่ให้กินไส้ปลาพี่น้อง
เป็นหยังมันสิแซ่บ
มันหนาว เออ หนาวเพิ่นว่า
ฮ้อนปานนี้บ่ได้หนาวแล้ว โอ้ย มาพี่น้อง
หนาวก็หนาวหั่นตั่ว ได้ใส่ปลาค่อ
กินทีละหน่อยอ่างเพิ่น
โอ้ เป็นตาแซ่บเนาะ
<laughs>
เป็นตาแซ่บคัก
อย่างมันพี่อ้าย
มันก็กินไปโลด น่ากินผู้เดียวเนาะ
อื้อหือ ขมลำ
แซ่บบ่ กินจังได๋บ่ปากบ่ติงนี่แซ่บบ่
เพราะว่าของแซ่บไว้กินตอนท้าย เดี๋ยวจะมาแล้ว ใส่ได้บ่น่ะป้า
ราชานนท์ น้องวาย
ใส่ได้บ่
FC เอเปอร์ 3 รีซักโรสูงวี 67 O 1
โอ้ย
7 J 64 สายโอจุม 9 P 6 4 S
มันแซ่บๆ เนาะ
แซ่บๆ พี่น้อง ปิดคลิปแล้ว
เอาตอนนี้ก่อนเนาะ
เอาซ้ำนี่ไว้ก่อนพี่น้อง
กันนั่งกินโดนๆ อย่างที่พี่อ้ายเพิ่นว่ากินฮอด 3 ทุ่มก็ได้ ครับ ก็มื้อนี้นำเสนอเนาะ เป็นมุมลวกจิ้ม
ลวกจิ้ม
ปลาช่อนนา
ปลาช่อน
ปลาค่อบ้านเฮานี่แหละ
ปลาค่อบ้านเฮาล่ะพี่น้อง
ลวกจิ้ม กินหยาดใส่กับพี่อ้าย
โอ้ย
แต่มันมีไส้คนละโตอยู่แล้ว มันมีสองโตเนาะ
เออ แต่ว่ามันตัวน้อย
แต่หยอกๆ กันซื่อๆ เด้อพี่น้อง ครับ ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ และก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะพี่น้องเนาะ อย่างที่บอกมื้อนี้เป็นลวกจิ้มปลาค่อ ปลาค่อนาบ้านเฮา
เออ แซ่บอีหลีพี่น้อง
ครับ มุมใดที่เฮ็ดให้พี่น้องบ่ชอบใจ หรือจังใดก็ขอโทษขออภัยไว้นะครับพี่น้องเด้อ อย่าว่ากันเถาะ ในมุมความแซ่บบางเทื่อใส่มือใส่ไม้
ของมันแซ่บพี่น้อง
มันก็อยู่ที่การกินของไผของมันเนาะ
เออ แม่น
อย่าว่ากันเนาะครับ
ตามถนัด
ครับ แต่ถ้าพี่น้องชอบก็ขอบคุณหลายๆ นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะพี่เนาะ
เพื่อเป็นกำลังใจพี่น้อง
ได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ
เออ เพราะเฮ็ดคลิปต่อไป
คลิปนี้ไว้เท่านี้
คลิปนี้ขอไว้ซ้ำนี้เลยพี่น้อง
พบกันคลิปหน้าครับ
พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ